สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยังเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่แอดมินยังอยู่กันที่งานเลี้ยงส่วนตัวของแบรนด์ Celine นะ แล้วก็เป็นงานฉลองวันเกิดของคุณแม่นาโอมิด้วย จะบอกอย่างนี้ค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าลูกสาวของพวกเราไปโปรยเสน่ห์อะไรไว้ในงานนี้ แต่ผลปรากฏว่าคุณแม่นาโอมิแคมเบลค่ะ มา follow IG ของน้อง Lisa แล้วก็ถล่มกดไลค์ใน IG ของน้อง Lisa แบบไม่ยั้งมือเลยค่ะ หลังจากที่กดติดตาม IG ไปใช่ไหมก็มาแบบรัวๆไป 8 โพสต์นะคะ ชนิดที่ว่าไม่หายใจหายคอกันเลยทีเดียวเชียว กดไลค์แรงกว่าแฟนๆซะอีกนะ สงสัยคุณแม่น่าจะเอ็นดูน้องลิสไม่น้อยนะคะเนี่ย ไม่งั้นคงไม่ follow IG แล้วก็กดไลค์กระหน่ำ summer sale สักขนาดนี้ แฟนๆ อย่างเราก็อย่าไปยอมคุณแม่นาโอมินะคะ ใครยังไม่กดไลค์ภาพสวยๆ ใน IG ของน้อง Lisa เนี่ยก็ไปตามไลค์กันต่อด้วยเนอะส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะที่มาไลค์โพสต์นี้ทาง IG ของน้อง Lisa เช่นเดียวกัน ก็คือคุณมาโกฟอร์ซิโอนีถ้าอ่านชื่อผิดอันนี้ขออภัยเลยนะทุกคน ซึ่งเขาเนี่ยเป็น Creative Director ของแบรนด์ Hugo and Boss บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านแฟชั่นสัญชาติเยอรมันนะคะซึ่งเอาเป็นว่างานนี้ก็คือ Connection ฉ่ำมากเวอร์ค่ะ แล้วแบรนด์ Boss เองก็คือก่อนหน้าก็มาลงภาพนี้ของน้อง Lisa แล้วก็คุณแม่นาโอมิทาง IG Story ส่วนตัวของแบรนด์ด้วยนะ จริงๆ น่าจะมีอีกหลายคนเหมือนกันนะคะ ที่น้องลิสได้ไปเจอในงานเลี้ยงครั้งนี้ เนี่ยถึงบอกไงว่าถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่อะค่ะ เราก็อยากให้น้องได้ไปออกงานอีเวนต์สานสัมพันธ์พบเจอกับแบรนด์ต่างๆนะคะ แบบนี้อยู่เรื่อยๆ เพราะว่าในวงการแฟชั่นเนี่ยถ้ารู้จักคนเยอะมันเป็น positive อยู่แล้ว ก็ถือว่าเดือนนี้ก็คือปริ่มแล้วก็ฟินมากจริงๆค่ะสำหรับการออกงานทั้ง Bvlgari แล้วก็ Celine ของน้อง Lisa นะ ถึงแม้ว่างาน Celine มันจะเป็นปาร์ตี้แบบ private ก็ตามทีเถอะ แต่ก็ถือว่ายังดีนะคะ ที่ครั้งนี้เนี่ยมันมีรูปเด็ดๆ มาให้แฟนๆ ได้หวีดกันไปเยอะมากเหมือนกัน สำหรับพรุ่งนี้นะคะ น้องลิสจะมีงานแฟนมีตกับทาง True ID ที่ไอคอนสยามค่ะ บรรยากาศงานเราน่าจะได้เห็นกันช่วงเย็นๆค่ำๆของวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งวันนี้น้องเองก็เดินทางถึงกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะทุกคน แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้ Blink ไทยก็เตรียมเฮนะคะ กับคอนเสิร์ตปิดท้าย encore ของสี่สาว Blackpink ที่ราชมังกันได้เลยค่ะ